โอ้โห เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้นะคะ มีกิจกรรมต่างๆของ เอ เอฟ อัดแน่นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ปองขอมาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะ กับข่าวกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับคอนเสิร์ตเปิด pynk ค่ะ กับคลื่น pynk เก้าสิบแปด เอฟ เอ็ม นะคะ งานนี้เขาจัดเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่ง ขวบพอดิบพอดีเลยค่ะ ที่ลานพาร์คพารากอนนะคะ งานนี้แน่นอนนะคะว่า เอ เอฟ ของเราไม่มีทางพลาดแน่นอนค่ะ แล้วก็บรรดาแฟนคลับนะคะก็ไปให้กำลังใจส่งเสียงกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวพาร์คพารากอนนะคะ แต่ว่าจะสนุกแค่ไหนแล้วก็กรี๊ดดังแค่ไหนเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมผมนัททิวครับ
สวัสดีครับ ครับผมนัทศักดาทรครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่พาร์คพารากอนนะครับผมวันนี้เรามาทำงานอะไรกันครับ
ครับวันนี้เรามาร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตเปิด pynk ของคลื่น pynk เก้าสิบแปด เอฟ เอ็ม นั่นเองนะครับอืม
ครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็มีเพลงมาโชว์ทั้งหมดในห้าเพลงด้วยกันนะครับก็เดี่ยวไปคนละสองแล้วก็มีร่วมแจมกันด้วยหนึ่งเพลงครั่บผม
อาพิเศษนะครับในเพลงนาทีเงียบงันนั่นเองครับผมครับแล้วนอกจากวันนี้เรามาจะจะมาร้องเพลงนะครับเราก็มีของนำมาประมูลเพื่อหารายได้อ่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับอื
อ่าใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าคนที่มาร่วมงานนี้เนี่ยนอกจากได้ฟังเพลงเพราะๆรับความสนุกจากพวกเราแล้วก็ยังได้ทำบุญกันด้วยนะครับผม
ม ครับผม ครับ
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับนัททิวไผ่งาม และนัทศักดาธรครับผม
ใจอยู่ดูแล เธอเธอจะมีฉันคอยไกลห่วงใยอยู่ทุกวันใครร้องได้บ้างบ้างไหม สัญญาน่ารักมาก ใจมันก็คอยจะถามเธอเดี๋ยวดังๆนะทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงเมื่อไหร่ขอฟัง
อ้าววันนี้พี่นัทศักดาธรเอาอะไรมาประมูลครับ
อ่าของนัทเป็นเสื้อกั๊กนะครับ ซึ่งเสื้อกั๊กตัวนี้เนี่ยนัทเคยใส่ตอนตอนที่แต่งตัวเป็นซาตานครับ
นะครับและอีกอันหนึงครับที่ถืออยู่อะไรครับเนี่ย
อันนี้นะฮะรู้สึกจะเป็นซีดีนะ
อันนี้เป็นอัลบั้มชุดล่าสุดนะครับแถมให้ด้วยใครประมูลไป
ครับผม พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับที่สำคัญพร้อมลายเซ็นอ่า
ครับผม ครับผมอ่าแล้วครับผมพี่นัททิวเหรอครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยอยู่วง วัน ทู ทรี Soul ครับผมแล้วก็เสื้อนี้เป็นเสื้อคอนเซ็ปต์ตอนผมอยู่
ครับ
วัน ทู ทรี Soul นะครับก็มี เอามาทั้งทีเอามาให้ครบคือมีเชิ้ตมีเสื้อเชิ้ตตัวในแล้วก็มีสูทด้วย
โอ้
ครับผมแล้วก็เป็นอัลบั้มอันนี้ก็แถมไปเหมือนของพี่นัทนะครับ
นะครับแต่รู้หรือเปล่าว่ายอดเงินเนี่ยที่ประมูลเท่าไหร่
ใช่แล้ว เออ
อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวให้แซมประกาศของพี่นัทศักดาธรก่อน
อ่ะสำหรับของพี่นัทศักดาธรนะครับผมก็คนที่ชนะนะฮะนั่นก็คือคุณนัทเหมือนกันอ่าชื่อนัทเหมือนกันเลย
ชื่อนัทเหรอครับ
ใช่ฮะนัทที่นีนะครับสกุลตนะอัดนะครับผมกับสองชิ้นนี้นะฮะมูลค่ากว่า สองหมื่นสี่พัน บาทครับ สุดยอดจริงๆเลย
โอ้สุดยอดดีครับส่วนของผมเนี่ยรายชื่อเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว ดูแล้วจะตกใจครับ โอ้โห นะครับแฟนคลับนัททิวนะครับตลาดนัททิว
เออ
บวกกับนัททิวครับเออ
เออ
มากันนะครับร่วมทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนหนึ่งร้อยสิบสามบาท
มากันเต็ม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สุดยอดจริงๆเลย
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม
หลายคน ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอ
ครับผม
ครับ
เสียงที่ดังๆให้กับทั้งสองท่านเลยครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
และในความพิเศษของคอนเสิร์ตเปิด pynk นะคะ ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่าพี่นัทศักดาธรนะคะ แล้วก็น้องนัททิวเนี่ยเขานำของใช้ส่วนตัวมาร่วมประมูลค่ะสองคนนี้นี่ประมูลนะคะ เงินรวมกันได้แสนกว่าบาทค่ะ เงินตรงนี้นะคะ ก็มอบให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ เพื่อเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยนะคะ